ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาซ่อมเครื่องซักผ้านะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น เครื่องซักผ้า2ถังนะครับ ตัวนี้อาการก็คือ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวมาเสียบลองดูกันนะครับ ลูกค้าบอกว่ามันหมุน ช้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ อาการเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ออกตัวแล้วนะครับ ดูนะครับ เหมือนจะออกตัวไม่ดีนะครับ เดี๋ยวลองมาวัดแอมป์กันดูนะครับ เดี๋ยววัดกระแสดูนะครับ สตาร์ทที่ 1.3 นะครับ เหมือนสตาร์ทไม่ออกนะครับ ตัวนี้นะครับก่อนเราจะรื้อมอเตอร์นะครับ ให้เรามาไล่ดูสายนะครับ เราก็ mark ไว้นะครับ สาย สีไหนออกมาจากตรงไหนนะครับผม ตัวนี้จะมี capa อยู่2เส้นนะครับตัวนี้ capa เขาก็ไล่ไปนะครับ capa ตัวไหนนะครับ capa ตัวนี้นะครับ ตัวที่1นะครับ เป็นของ ปั่นแห้งนะครับเขาจะแยกกันนะครับ นี่เขาจะแยกกันเป็น2ตัว ตัวหนึ่งจะเอาไว้ ซักนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะปั่นแห้งนะครับ เรารื้อ capa มันออกมาก่อนนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ capa เห็นไหมครับ สายเข้า capa 2เส้นนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟตรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟตรง ตัวนี้ก็จะเป็นรันนะครับ เข้าไฟ ส่วนสตาร์ทนี่ก็จะเข้า capa ตรงไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ มาจากมอเตอร์ปั่นแห้งนะครับ วิธีวัด capa นะครับ เราก็จะตัด ตรงนี้ออกเลยนะครับ ผมก็จะตัดสาย capa ออกเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปอก เอามิเตอร์มานะครับ นี่นะครับ ไปที่โอห์มนะครับ แล้วก็ตั้งไปที่ วัด capa นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 3.5 ไมโครนะครับ capa ไม่เสียนะครับผม capa ใช้ได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาถอดมอเตอร์นะครับในเปลี่ยนมอเตอร์ มอเตอร์น่าจะช็อตรอบนะครับ เพราะว่าหมุนไม่ค่อยแรงนะครับ ออกตัวไม่แรงนะครับ เดี๋ยว ส่วนมากจะช็อตรอบแหละครับ เปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยน วิธีการถอดนะครับเราก็ต้องถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วก็เอาถังขึ้นนะครับ ยกถังขึ้นก่อนนะครับเสร็จแล้วค่อยมาถอดน็อตตัวนี้นะครับ3ตัวนะครับนี่3ตัวแล้วก็ถอดเบรกออกนะครับ ถอดยกเบรกออกนะครับ นี่นะครับ วิธีการถอดผมก็จะใช้เบอร์10นะครับ ตัวทีนะครับ คลายออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีเบอร์8อีกตัวหนึ่งนะครับล็อก ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกเบอร์8นะครับเบอร์10ให้เราคลายออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เบอร์8ทีเบอร์8ขันอีกทีนะครับ แน่นนะครับออกแล้วครับ ออกแล้วเราก็ยกถังขึ้นนะครับทีนี้ ยกถังซักยกถังปั่นขึ้นนะครับนี่นะครับถังปั่นแล้วก็ งัดตัวนี้ขึ้นนะครับยกขึ้นเลยนะครับนี่นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ ยกถังขึ้นนะครับ หมุนหน่อยนะครับ นะครับหมุนแล้วก็ยกขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวยกสองมือนะครับเดี๋ยวขออนุญาตบังกล้องนะครับ นี่นะครับเรายกขึ้นเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถอดมอเตอร์ครับ ครับทีนี้เราก็มารื้อมอเตอร์นะครับเนื่องด้วยมันอยู่ในที่แคบนะครับผมก็จะใช้ประแจแบบนี้นะครับ พลิกไปด้านหนึ่งก็จะขันเข้าพลิกไปด้านหนึ่งก็จะขันออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับมันแคบนะครับใส่นี้เข้าไปก่อนนะครับ อันนี้เข้าไปก่อนนะครับอันนี้ขันเข้านะครับอันนี้จะขันออก เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เพราะมันแคบนะครับต้องใส่ตัวสั้นนะครับ ใส่ก๊อกแก๊กนะครับเขาเรียกก๊อกแก๊ก ประแจก๊อกแก๊กนะครับเบอร์8นะครับ นี่นะครับออกแล้วครับเห็นไหมครับ มันก็จะออกมาแล้วนะครับเราขันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะถอดเหลืออีก2ตัวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดก่อนนะครับ นี่ครับเราถอดมอเตอร์ออกเสร็จแล้วก็ ถอดน็อตออกหมดแล้วก็นี่นะครับเบรกนะครับ คลายเบรกออกนะครับ ปลดเบรกออกก่อนนะครับ แล้วก็ยกมอเตอร์ออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยยกมอเตอร์ออกมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัดสายไฟแล้วก็จำไว้ด้วยนะครับ ว่าสายไหนเป็นสายไหน เสร็จแล้วก็ถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับ เบอร์ 10แล้วก็เบอร์ 8แล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ยตัวเบี่ยงถังนะครับ ตัวเนี้ยยกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ มันจะมีสปริงเบรกอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะ เอาสปริงออกนะครับ แล้วก็ขันน็อตเสร็จแล้วก็ ยกตัวนี้ขึ้นออกนะครับเนี่ย นี่นะครับออกแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ดู mark ไว้นะครับ หรือว่าจะเอา mark ไว้ก็ได้นะครับว่า ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงรูนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกมอเตอร์คางหมูนะครับ ตัวเนี้ย ปั่นแห้งนะครับคางหมู เดี๋ยวผมก็จะถอดหน้าแปลนตัวนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะไป เอามอเตอร์มาเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ เราก็จะขันน็อตออก3ตัวนะครับ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ แต่หน้าแปลนตัวนี้เราจะเอาหน้าแปลนเดิมนะครับตัวนี้ของเดิมนะครับ เพราะว่ามอเตอร์มันจะมาแต่ตัวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้มาแล้วนะครับ มอเตอร์ตัวใหม่นะครับ ทีนี้ผมก็จะ ใส่หน้าแปลนเข้าไปนะครับ เราดู nameplate ดีๆนะครับ ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ว่า ทำไม ช่างเปลี่ยนมอเตอร์เข้าไปแล้วนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ เปลี่ยนเข้าไปแล้วกำลังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เดี๋ยวผมใส่นี่ก่อนนะครับ มันมีนะครับ เวลาเขาใส่เข้าไปแล้ว ทำไมกำลังมันตกอะไรเงี้ยครับ อันนี้ให้ใส่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมที่เราดูไว้นะครับ ให้มันตรงตรงนี้นะครับ เบรกสายเบรกนะครับ บางทีเขา ไม่ได้สังเกตนะครับ ก็คือซื้อมาแล้วก็เอาไปใส่เลยนะครับ พอไปใส่ไปปุ๊บแล้ว ปัญหาที่ตามมาคือ ทำไมกำลังไม่มีทำไมกำลังน้อยออกตัวไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ จะมีปัญหาตรงนั้นตามมานะครับ เฉพาะของยี่ห้อนี้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ผมก็เห็นหลายๆยี่ห้อนะ เวลาเปลี่ยนมอเตอร์ต้องเปลี่ยนตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ คือไอตัว capacitor นะครับ capacitor ของเดิมเขาจะ ยี่ห้อนี้เขาจะ3ไมโครนะครับ 3.5 นะครับ ตัวนี้นะครับ 3.5 ไมโครนะครับ แต่เวลามอเตอร์ เวลาเราเปลี่ยนมอเตอร์ ซื้อมอเตอร์มาแล้วมอเตอร์มัน ใช้ capa อยู่ที่ 6 ไมโคร พอ 6 ไมโครปุ๊บ พอไม่เปลี่ยน capa เอามาใส่ capa เดิม ก็คือตัว 3.5 เอามาใส่กับมอเตอร์ตัวใหม่ ออกตัวไม่ได้นะครับ ออกตัวไม่ดีนะครับผม <laughs> อันนี้ก็คือ ให้เราเปลี่ยนมอเตอร์ก็เปลี่ยน capa ไปด้วยนะครับ ดูที่ nameplate นะครับ เปลี่ยน capa ด้วย ครับ เสร็จแล้วเราก็ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่สปริงเบรกนะครับเพราะว่าใส่สปริงเบรกแล้วมันจะรัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ ใส่ให้ตรงนะครับมันจะมีเป็นแบนอยู่เห็นไหมครับ ใส่เข้าไปให้มันตรงล็อกนะครับ จะได้ล็อกได้นะครับ ใส่แล้วก็ขันน็อตนะครับ ขันน็อตล็อกนะครับเดี๋ยวผมจะล็อกก่อนนะครับ ล็อกให้แน่นก่อนนะครับ นี่นะครับล็อกเสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับเสร็จแล้ว เราก็ใส่มอเตอร์เข้าไปในเครื่องนะครับ นี่นะครับการใส่มอเตอร์ก็ยัดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งให้ตรงขานะครับ ตั้งให้มันตรงขาแล้วก็ขันน็อต3ตัวนะครับผม นี่นะครับขามอเตอร์เห็นไหมครับมันจะมีเดือยนะครับขึ้นมาล็อกพอดีนะครับเสร็จแล้วเราก็ขันน็อตตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีเดือยทุกอันนะครับ3ขานะครับ นี่นะครับให้เราใส่ให้ตรงเดือยนะครับเสร็จแล้วเราก็ขันน็อตเข้าไป3ตัวนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็ยึดน็อตนะครับเดี๋ยวผมยึดน็อตก่อนนะครับ ครับหลังจากที่ใส่มอเตอร์เสร็จทีนี้เราก็ เอาถังใส่นะครับ ถังปั่นแห้งนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเอาถัง นี่ก็ยกขึ้นนะครับถังใส่ตรงนี้นะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นลูกยางนะครับ ลูกยางต้องดูดีนะครับบางทีมันแตกนะครับแตกแล้วน้ำรั่วลงไปได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับลูกค้าไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าดูมันก็ยังดีอยู่ นะครับมันยังรัดแกนอยู่นะครับ นี่นะครับแกนเพลามันนะครับที่มันลงไปแล้วก็ตัวนั้นจะเป็นซีลรัดนะครับกันน้ำรั่วลงไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาถังนี้ใส่ลงไปนะครับถ้าจะมีนิดหน่อยนะครับผม นะครับหลังจากที่เราใส่ถังลงไปนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ล็อกไปล็อกข้างล่างนะครับ แล้วก็ล็อกตัวที่เราถอดนะครับน็อตตัวที่เราถอดเราล็อกนะครับเป็นเบอร์8กับเบอร์10นะครับ ขันเบอร์8ล็อกให้แน่นก่อนแล้วค่อยเบอร์10ล็อกนะครับ ครับแค่นี้ครับครับหลังจากที่เราใส่มอเตอร์อะไรเสร็จใส่เบรกทุกอย่างเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็จะมาไล่วงจรของตัวนี้นะครับ เนี่ยดูจากของเดิมมานะครับตัวนี้ cap เดิมมานะครับ cap เดิมมัน 3.5 ไมโครนะครับตัวนี้ cap ใหม่นะครับอยู่ที่ 6 ไมโครใช้กับมอเตอร์ตัวใหม่นะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าสายไหนไปตรงนะครับ ตัวนี้นะครับไฟตรงนะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ แต่ตัวนี้เหลืองจะไม่ใช่ไฟตรงนะครับ ไฟตรงจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวเนี้ย blue นะครับ เราดูจากมันจะมีอยู่ใน nameplate มันนะครับ นี่นะครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเราก็ไปเข้าไฟตรงตัวไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าไฟตรงไปแทนตัวนี้นะครับ แทนสีเหลืองเหลืองดำนะครับ นี่นะครับ เหลืองดำเราก็เข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าสีมันไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้มันเป็นมอเตอร์ทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ลูกค้าบอกเอาทั่วไปนะครับ นี่เราก็จะต่อสีน้ำเงินเข้าสีเหลืองดำนะครับ ทีนี้เราก็หาสตาร์ทนะครับ ตัวไหนสตาร์ท ตัวไหนนะครับเนี่ยตัวแดงตัวแดงนะครับ เข้าสตาร์ทนะครับเนี่ยตัวแดงที่เราตัดออกนะครับเนี่ย ตัวแดงเข้า cap นะครับ เข้า cap ตรงไว้นะครับ ทีนี้ตัวนี้ cap ตรงก็คือตัวไหนนะครับ เป็นเหลืองนะครับ ไม่ใช่แดงนะครับ เป็นเหลืองนะครับ ตัวนี้สีเหลืองเพราะว่าผมดูจากป้ายนะครับ ผมดูมาแล้วนะครับ สีเหลืองนะครับ เราก็เข้านี่เลยนะครับ เข้า cap ตรงไว้นะครับ สีเหลืองเข้า cap ตรงไว้นะครับ นี่นะครับ สีเหลืองเป็น cap ตรงแล้วก็ ทีนี้ผมจะต่อไปก่อนนะ ผมยังไม่ได้พัน ผ้าเทปนะครับ เสร็จแล้วเหลืออีกขั้วหนึ่งนะครับ cap ขั้วหนึ่งแล้วก็มาใส่ตัวแดงนี่นะครับ ตัวแดงนี่จะเป็นออกมาจะเป็น run นะครับ ตัวเนี้ย ส่วนสีเหลืองจะเป็นสตาร์ทนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟตรงนะครับ สีน้ำเงินนี่นะครับ สีน้ำเงินออกมาแล้วก็เข้าไฟตรงเนี่ย ก็เหลืออยู่เส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้จะเป็น เข้า cap ด้วยแล้วก็เข้า cap ด้วยแล้วก็วิ่งไปหาสวิตช์นะครับ สวิตช์ ตัว timer ข้างบนนะครับ timer ปั่นแห้งนะครับ เราก็มาเข้านี่เลยนะครับ รวมกันนะครับ3เส้นนี้นะครับ รวมกันไว้นะครับ เดี๋ยวเอาผ้าเทปมาพันแล้วก็เดี๋ยวจะลองเครื่องดูนะครับ ครับ เดี๋ยวต่อเข้าไปเสร็จแล้วผมจะลองแอมป์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองนะครับ ปิดฝาลงไปก่อนนะครับ เปิดฝามันจะไม่ติดนะครับ ปิดฝาเสร็จแล้วก็ปิด timer นะครับ หมุนแล้วครับ ไป อย่างแรงเลยนะครับ จะลดลงมาที่ 0.7 แอมป์นะครับ วัด cap นะครับ 0.7 0.8 นะครับ cap อยู่ที่ 0.4 นะครับ ถังปั่นมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ 0.7 0.6 0.7 นะครับ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเก็บสายนะครับผม นี่ก็เรียบร้อยดีนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับที่รับชมนะครับผมก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ